มาแล้วครับ ในที่สุดก็ได้มานะครับ นี่คือพระขุนแผนที่มีความชัดเจนในด้านของเนื้อหามวลสาร นี่คือพระขุนแผนพรายมหาภูตครับ พระขุนแผนพรายมหาภูตพิมพ์นิยมก็คือพิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับ พิมพ์ทรงพลใหญ่สร้างปี 2566 นะครับปลุกเสกคาบเกี่ยวเนาะช่วงต้นปี 67 นะครับ พระชุดนี้ชื่อพระขุนแผนพรายมหาภูตได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงของแดนอีสานใต้นะครับในเขตจังหวัดยโสธรและศรีสะเกษ มีหลวงปู่พุทธาวิมโลนะครับเป็นผู้ปลุกเสกนะครับวัดบ้านค้อจังหวัดยโสธร หลวงปู่สุพรรณวัดซัมตาโตง อำเภอตำบลพรานอำเภอขุนหารจังหวัดศรีสะเกษ หลวงปู่วิเชียรวิมโร วัดบ้านเสมอใจอำเภอพายุจังหวัดศรีสะเกษหลวงปู่วิเชียรนี้เป็นศิษย์ของหลวงพ่อกลวยอีกด้วยหลวงปู่คำสิงห์ทิตธรรมโมอายุ105 ปีวัดปราซิลอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับและหลวงปู่จันทร์สำนักสงฆ์นิพพันธธรรมพรท่านเป็นศิษย์หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี ก็ร่วมปลุกเสกในวัตถุมงคลรุ่นนี้ สาเหตุที่บอกว่าเด่นอะไรบ้างนะครับเด่นมวลสารรวมๆก่อนก็คือนี่แหละครับนี่คือเนื้อว่านนะครับ เป็นเนื้อว่านเป็นพระที่สร้างจากเนื้อว่าน108เป็นว่านมงคลที่ผู้สร้างนั้นได้ เก็บรวบรวมมาเพื่อที่จะสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ ประวัติพระเนี่ยเดี๋ยวผมฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับประวัติพระเนี่ยผมฝากไว้ในคอมเมนต์แรกเนาะ นอกจากจะเป็นเนื้อว่านแล้วนะครับและยังมีชิ้นพรายที่ชัดเจนนะครับ มีชิ้นพรายที่ชัดเจนนะครับผมถึงบอกว่าเด่นด้านเนื้อหามวลสาร และพิมพ์ทรงพลใหญ่นี้ สร้าง 1,500 องค์ 1,500 องค์นะครับดูง่ายๆนะครับนี่อันนี้คือพระเนื้อว่านนะครับ ว่านแท้ๆเลยนะครับดูสิครับ มวลสารติดชัดนะครับมวลสารเนี่ยชัดนะครับ ชัดเจนมาก และสวยมากและเป็นที่นิยมก็คืออาจจะเป็นพิมพ์นี้แหละนะครับเพราะว่าสร้างน้อยดูเข้มขลัง คืออีกพิมพ์หนึ่งจะเป็นพิมพ์พรายกุมารพิมพ์พรายกุมารนี้มีทั้งหมด 5,000 องค์ แต่ก็จะแยกเป็นแบบมีตะกรุดคู่ตะกรุดเดี่ยวอะไรก็ว่าไปเนาะแล้วแต่ความสวยด้วย แล้วแต่แต่ละองค์นั้นจะมีชิ้นพรายติดอยู่มากน้อยแค่ไหนอีกด้วย ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ พายมหาภูตครับสวยงามครับไม่ต้องบรรยายเยอะนะครับให้ภาพบรรยายนะไม่ต้องบรรยายเยอะเลยครับสวยงามมากอย่าลืมนะครับถ้าชอบสนใจ 0647744808 เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ ดูครับ สวยงามครับเลข118นะครับ ถ้าชอบก็ทักกันเข้ามานะครับ บอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้สวยงามมาก พิมพ์ทรงพลใหญ่ครับ